เป็นอาหารที่เป็นมหามงคลกามาบูชาได้เด้อ
อันไหนก็จ้าอุ้ยแต่
ส่วนผู้ใดสิมา บูชาแผ่นทอง
เอาอยู่จ้า
เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เจ้าภาพเพิ่นมาถามมา เอาข้าวผัดจังหวะว่าวันนี้
เอา
เอาเถอะ
เอาค่ะเพราะว่า
สวัสดีครับผมไพบูลย์เสียงทองครับอยู่กับนางเอกลำดวนดาวดวงใหม่ครับ
จะลาบหมู สวัสดีค่ะ
วันนี้มาลำอยู่บ้านไหนล่ะ
บ้านหนองบัวน้อย บ้านหนองบัวน้อยตำบล
บ้านเดือ
บ้านเดือ
อำเภอ
อำเภอเกษตรวิสัย
อืม
เกษตรสมบูรณ์ค่ะจังหวัดชัยภูมิ
มาหอดใจจะพูดยังคือพ่อพี่น้องเกษตรวิสัยอยู่ครับบ้านผู้เบาเก่าเพิ่นครับ มื้อนี้เป็น
ผู้เบาเก่าก็เป็น
เป็นบุญสำคัญเลยเด้
ค่ะ
บุญงานใหญ่วางศิลาฤกษ์สร้างหอระฆัง
ค่ะ
กับพระเดชพระคุณหลวงปู่เพิ่นโอ้ยบุญหลายแสนยาว
พระครูประภัสสรชัยกิจค่ะ เป็นพระนักเทศน์ชื่อดังคือกันค่ะ
แม่น ตอนนี้โฆษกดังครับ กำลังเมาอยู่
ค่ะ
เอาเราสิกไป
นินิกรน้อยเสียงสวรรค์สึกแล้ว
นี่กรน้อยเสียงสวรรค์ตอนนี้เป็นโยมไม่เป็นพระ
เป็นโยมค่ะเป็นโยม
เป็นโยมบ่ นี่กรน้อยเสียงสวรรค์ท็อปไลน์ไดมอนด์พี่น้อง เพิ่นกำลังกัน เป็นพิธีกรเป็นโฆษกให้พร้อม
เป็นพิธีกรแต่เจ็ดโมงแล้วค่ะ
ครับ เชิญชวนพี่น้องมาเฮ็ดบุญร่วมบุญกันอยู่นะครับเนาะครับ โอ้ป้าป้าเราขอผัดมาส่งมาพี่หลายวะ
ข้าวผัด ผู้ผู้เอาข้าวผัดมาส่งคือผู้งามแต่เชิญทางในก็ได้เด้อค่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งบอกกับพัดเบิ่งบอกกับพัด
มีหมอสำรองนี่ครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ เปิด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 ฝาเปิดฝา
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอาหมอได้บ่
เปิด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 ดูเปิดดู
เพราะว่า
ไปเข้าไปหาเรานี่ก่อนเลยครับอ่ะ
แมน
แต่เราเดี๋ยวไปเช่าสัมผัสเดี๋ยวคนมาฟังลำค่อยๆไป ไป นี่ เดี๋ยวพาหัวหน้าสันเศร้าไปทำบุญจังกันครับทำบุญรวมศาสตร์ตักบาตรโฮมกันครับช่องไพบูลย์เสียงทองชาแนล ในช่องสันเศร้า ครับผมไปเข้าไปทำบุญใครกินไงน้อง อาจารย์นิกร ไพบูลย์เสียงทองโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยววัด วัดอยู่ไปทำบุญแดงไหมฮะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อาจารย์ครับ
แปลกได้ก่อนเถอะเว้ย
ลำดวนลำดวนมาทำบุญพี่
มันเมาของดีเมาของดีก่อนมา
เดี๋ยวเซ็นแมนก่อนเดี๋ยวอาจารย์สัญญาณผม
สาธุสาธุใส่แมสกันใส่ อืม
พี่น้องครับ ได้กระทบไรคนดังเราเนี่ย
สาธุสาธุ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมครับผม เอ้
สาธุสาธุโอ้ยเราดังคอแล้วเราดังคอแล้ว
ยส
ดังคอแล้ว
ขอสัมผัสขอสัมผัส มาตะโดนเลยอาจารย์
มาตั้งเต้าเลยตั้งแต่เสียโมงมันเป็นงานของหลวงพ่อที่เทศน้ำกันน่ะ
โอ
เลยมาซอยงานเพิ่น
้ครับ ครับครับ
ก็เป็นคนรู้จักกันเทศน้ำกัน
ครับพี่น้องที่รักครับตัวจริงเสียงจริงครับท่านอาจารย์นิกรน้อยเสียงสวรรค์ท็อปไลน์ไดมอนด์
สาธุ
สมัยก่อนผมเป็นดีเจท็อปไลน์ความเนี่ยเออตลอดเลย ยังกับนี้เนี่ยเหมือน
น้ำตาจังหน่อยสิ
เออน้ำตาเสียงน้อย ครับตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้ครับ
ครับครับ
ครับยังนะครับคือเราเลยกับในบุญในกุศลนั่นครับ
ครับครับ
ทำบุญนั่นมาจาก จังสิไปกราบหลวงปู่เนาะ
ไปทั้งคุณทั้งคุณไปไหว้หลวงปู่อยู่
โอ้ครับครับครับ
สาธุสั่งหอละครั้งเนาะตามตามคำสาตามกำลังศรัทธา
หมอละครั้งเนาะ มื้อนี้มื้อนี้ก็จะทำบุญเมื่อมื้อเลยครับเพราะว่า
สาธุ
ได้ยินว่าเชียวต้นป่าป้าไปไว้บนเวทีอยู่
เอ้สาธุ
อ่า ซอยกันเนาะครับครับเอานี่แหกแหกแหกมาได้มาครับครับ
สาธุสาธุ สาธุสา
อวยพรให้อาจารย์อวยพรให้
ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเด้อ
สาธุเจริญดังๆล้ำไปหาเลย
ยายมาลุ้นรางวัลมายายมา
ปรารถนาอันไหนก็ให้สมปรารถนาทุกประการนั่นแหละ
ร้อยหนึ่งครับ
ทำบุญแล้วให้บุญช่วยค้ำทุกประการสาธุ
ไปบุญเสียงทองเลยจะเริ่มแค่ไปเลย
ครับนี่ก็เอาเลยครับมาสี่มาละเอาตัวไหนลูกสี่ไหนลูกเอาแผ่นไหน
อ๋ออาจารย์ เพิ่นไปลองไปฟังน้ำหน่อยนะ
แผ่นไหนแผ่นนี้เนาะ
อย่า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  สู้ตัวจริงเลยสู้ไปสู้ตัวจริงเลย
แม่แม่อย่างนี้
บ่ได้บ่ได้แต่งหน้า
ยังรอวันนี้ ผมขออนุญาตไปหาเจ้าคณะจังหวัดก่อน
บอกทั้งบุญมาเด้อทั้งบุญบ่ทันมา
มายายเจ้าแผ่นไหนยาย
ตอนนี้ทั้งทีมงานหมอลำดังไพบูลย์เสียงทอง ก็ได้มา ได้มารวมได้มารวมทำบุญกับส่วนทั้ง หมอพานนิกรน้อยเสียงสวรรค์ สาธุให้ไหลขึ้นเป็นสองร้อยล้านคนเด้อไอ้ไพบูลย์เสียงทองหมอลำดังเนาะในภาคอีสานเฮาละ ขออนุโมทนาบุญนำ
อยากครับไพบูลย์เสียงทองครับผมขอเป็นลูกเป็นโตอาจารย์ให้เด้อ
ส่วนทางคุณ ทางผู้ที่บูชา อา อาหารผลไม้รากไม้อาหารที่มงคลแล้วเนาะพ่อเนาะ ทั้งปีเอาอันนี้ผู้ใดบ่ท่านได้ได้เจ็ดสี
อ่าฮัลโหลฮัลโหล
จาก นี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์ไม่ใช่นกน้อยสาธุของฝากเอาอีกสองเส้นผู้ใดท่านลอยหยุม
ครับอาจารย์ ไปลูกไอ้ร้านแม่จะเริ่มเรื่องข่าวนะ
นะ รักษาเนื้อรักษาตัว
เออ
อันนี้พระอบเป็น
อ่าลำพ่อลำพ่อลำพ่อ
พระอบพระแม่นกับพุกประแดกก็
เย็นเป็นสูงต่อ
อันนี้ห้ามเปิดพระอบด้วยเนี่ยเด้อพระอบเพิ่นฝากไว้เนี่ย อันนี้คุณแม่ร่วมสร้างหอระฆัง นี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์บ่มีหยังให้มิแต่ได้เจ็ดสีครับลายเซ็นเด้
งานการหลายๆได้รับไปไว้ไว้เนาะ
อ อ่าว่าหันไอ้ไพบูลย์เสียงทองเพิ่นมาร่วมแล้วสร้างหอระฆังแล้วเพิ่นมาร่วมน้ำแล้ว สาธุให้ไหลขึ้นเป็นสองร้อยล้านคนเด้อไอ้ไพบูลย์เสียงทองเด้อเอาผู้ใดสิไปอยู่หน้าห้าน
ทำบุญเราพี่น้องทำบุญเรา
ผู้ใดสิไปอยู่หน้าห้านก็ได้ทำบุญอีกเด้อมีต้นผ้าป่าต้นบุญอยู่พุ่น แต่ตอนนี้มาตั้งนี่ก่อนนี่ก่อนน้อยก่อน ร่วมสร้างหอระฆังนั่นแผ่นทองอธิษฐานเอาสาธุของดีมีหน่อยเกินใจผู้สิแบง อันนี้นางเอกของเฮา วรวรรณวรวรรณดาวดวงใหม่มาร่วมสร้างหอระฆังหนึ่งร้อยบาทให้ไหลขึ้นเป็นร้อยล้านเด้อไอ้วรวรรณเด้อสาธุอธิษฐานอธิษฐานแล้วอ่าของฝากจาก อันนี้นางเอกไง ลำดวนดาวดวงใหม่สาธุขอให้กลับคืนไปเป็นร้อยล้านคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้ไปไว้มาไว้อย่าให้ไปแสงได้สาธุ สมปรารถนามันเฮ็ดอย่าได้ความไข่อย่ามี เออสุขอยู่ในโลกนี้ให้มีแต่พ่อแต่แม่เพียงคนเดียวอ่าให้ไปตั้งใดให้หูให้ไปไว้มาไว้ให้หูแจ้งตาใส ให้ไปไว้มาไว้อย่าให้ไปแสงได้เด้อสาธุ อ่าทำบุญทั้งปีแล้วไปเขียนซื้อแผ่นทองเด้ออยากเอาแม่ออกอยู่ แต่ว่าย่านเพิ่นว่าเรียกว่ากล้าเอาแม่ออกย่าน ข่อยกะย่านเจ้าเจ้ากะย่านข่อยมื้อนี้เป็นมื้อบุญขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สาธุเอ่อทำบุญได้รับของที่ระลึกแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลใส่แผ่นทองเด้อ โอ้คันยืนว่าเนี่ยเอาไปเอาเอาเบียดออกให้แน่พอช่วงนี้ย่านเบียดด้วย ว่าขึ้นปวดพลาดกระเทียมมันเสียหลักกันนะ ลงคุบปุ๊บ สาธุฝากซื้อฝากเสียงไว้ในพระพุทธศาสนา มันเคียงแมทนี่แหละถ้าเราแมทออกก็ย่านไม่ตอดปาก สาธุไอ้ดังคือกันเมื่อทุกคนดังพอแห้งเล่าอีกเนาะไอ้มีมือว่างแน่ แต่ว่าซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้วล่ะ อ่าสมความมุ่งมั่นปรารถนาเอาอีแม่เอาหยอดได้แล้วได้ได้บ่หลานหลายบ่เจ้า สาธุ นะโม ตัสสะภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะ คะ วะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะ วะโต อะระ หะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ ง ข้าจะตายลูกว่าหันน้ำมั่วข่อยมันสามรอบเมื่อสี่รอบแล้วไป สาธุบ่มีบุญรู้น้ำข่อยดอก ข้าจะตายลูกก็เลยหลงน้ำมั่วบ่แม่นสี่รอบบุญบ่สนะ นี่ เพียงบอกแล้ว เสีย มีแนวเสื่อมสอนเป็นประสงค์อยากโก แต่ฟังแล้ว ตอนนี้ เออเมื่อนี้เป็นวันเมื่อเสมอเดือนบ่เปียเปียเดือนกะเดือนนี้เกินบ่เป็นเกินกะเมียน ฉัน สิบอกให้แจ้งบอนบทบาทบอนมันคำนา มีก่อนหน่อยเสียงสวรรค์กะเล่ากะบังชิงวนให้มาน้อมาตานยาโสกันในว่าบุญ มีก่อนหน่อยนอนาบุญสาวก พุทธาเจ้าได้มาแล้วดอกพ่อเอ้ยดอกแม่ ไผ ก็คิดอยากพอในตัวจริงตัวเทีย ไผ อยากเที่ยวให้มา แม่อย่ามัวแม่เจ้าไปทั่ว พร้อมแล้วตัวละพี่น้องสิพาเจ้า ว่า นวล เจ้า
ดีนะครับ
ตอนนี้
ครับผม
เจ้ามาโมทนาน้อมนาเป็นปัจจัยจากบาทก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่คณะญาติพี่น้องทำบุญแล้วจงเจริญ หันแม่นไปท่านบาทหนึ่งให้ขึ้นเสือปานิพานทางสะเหลืองให้สู่ดาวดิ่งฟ้า ไป ท่านสิบท่านนาให้ได้เพียงสอง ก็อยากเห็นวิญญาตอนจะเลื่อนเกิด
ได้บุญหลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปสาวๆทักทายพี่น้องกันนะ สวัสดีสาวๆไปกินข้าวใหญ่ไหลเนี่ย ทักทายทักทายทักทาย น้องเปรียว เสียงทองแดงสู้ว่ามาเนี่ย
สู้ค่ะ
แซ่บปะ
แซ่บค่ะ
สวัสดี กินหอดแฟนเพลงป่ะ
คิดฮอดค่ะคิดฮอดคิดฮอด
มวนเด้อนี่เด้อ
มันมานะคะ
น้องน้องอะไรนะน้องใหม่
น้องเล็กค่ะ
น้องเล็กน้องเล็ก เขาสุบันเสียงทองเราไปเลย เจ้ามือไว้สิเนี่ย นี่นี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มือหวยออกเจ้า
มือนี้มือหวยออกค่ะสิหัวหยุ่งจักหน่อยเพิ่งจะส่งผมโหลดมานี่บ่บ่เป๊ะเลย
เด็กเก่งตัวไหน
บ่มีโตเก่งค่ะ อันแต่อันอันเบิดแล้ว
อันไปหมดแล้ว
อันเบิดแล้วค่ะ
โอ้ยเอาเอิญผู้บ่าวมาฟังลำเนี่ย
ผู้บ่าว บอกว่าจังได๋หนูบอกว่าเป็นนะคะ มาฟังลำด้วยจ้า
ครับสาวๆเสียงทองครับพี่น้อง อาจารย์เตรียมดวงครับ ป้าดป้าดเด็กเงินหลบพี่น้อง
เงินเป็ดบุญมาหัน
ป้าดโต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 
ขึ้นเพิ่นก่อน
บุญบุญนี่มันมีไผปันแจกบ่หอนเดียวอะไรคือไม่พากลาง ไผเฮ็ดไผก็ได้ ไผขึ้นไผก็ได้ หลายเท่าดังเดิม
สิได้บุญผู้เดียว
เออสาธุครับสันซาวครับผม อ่ะมาขึ้นมา
เอาครับพ่อครับ
เอออยู่ดีก็ได้เงินได้ครับเนาะ
สุขสบายมันเสมอมันเยี่ยแก่กับสาธุให้เจ้าได้ลูกแพรคือปูย่ำหน้า
ไม่ยังอีกกันไหน
ยืมร้อยยี่สิบให้ก้อนร้อยหนึ่ง ต้องหันเลย
ฮะ ร้อยจังไหนเนี่ย เอาไหม
ก้อนยี่สิบบาท
ฮะ
ขาดอีกร้อยหนึ่ง
แม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
รับรองจังเอา
สาธุเด้อกันบ่ได้ผู้ขาเอาบุญผู้เดียวเด้อ คือหลงหน้าหลงหลังแต่เว้นเถอะแม่
จังว่าก่อนรับกับสิลงบ่บ่
ปล่อยอยู่กับพัน
เออจานเล็กจานเล็กนี่น้องไม้น้องไม้ ครับน้องไม้ใต้ดาว
เมาเลยบอกว่าบอกบอกว่า
มือเบียดกันมาเนี่ยพร้อมปะ
บอก
ต่อวินไป ต่อวินเลยครับ เออ
โทษบอกมึงหน่อย
มือเบียดมือคีย์บอร์ดพอลวันครับ
โอ้ ออกอากาศด้วยครับ ว่าเป็นพลวันครับพอลูกแก่ครับพอลูกแก่ครับแก่ครับแล้ว
ท่านจะได้ลูกแพ้
น้ำปูน้ำหน้าน้ำมือเลี้ยงมากอะ เรียบร้อยนอนมิดจัด นี่ครับสันเศร้าครับสันเศร้า
สัน สันเศร้ามักหยัง
มักหยังครับสันเศร้าครับมักหยัง
มักหมอลำ
มาเนี่ยมันจะมาตีกิ้วใจก่อย
เอาแต่ว่ามักหมอลำสิเฮ็ดเครื่องเสียง
เออก็ว่ามาหมอลำบอกคุณตอบเนี่ย
ไหม
บอกบอกคุณตอบไม่ล่ะบอกคุณตอบบอกสารวัตรสารวัตรบอก
ตอบชัดเจน มักเศร้ามักเศร้า
คือบอกกันเลี้ยงปูสนิทคืออะไรมาหอดนั่นบ่มักหยังซะเด้
อ๋อเกษตรกรมีอยู่นี่หมดครับเพิ่นมีเกษตรกรอยู่นี่หมดเนี่ย
เพียงไหนโควิดมากกินหนอดไปที่หลายวะ
เนาะ
โอ้ยกลับไปเรื่อยๆอยู่ครับ
ไปเรื่อยๆอยู่
ครับผม
ไปยังไปหาของห้างกับพ้อง
แมน
เถาแก้ของห้างนี่ครับ
หาซื้อรถเดี๋ยวนี้
ซื้อรถของห้างบ่มันของห้างธรรมดาที่ของห้างราคาล้านบ่ได้
พ่อชุมพรมือหนึงน้ำบุดีไปน้ำกันนอนตอนเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยคนห้างคือกันโอ้นคนมักคนมักของห้างคือกันเนาะโอ้ยชุมพรจัดจัดเต็มเด้อมาว่าบ่เป็นไรมาเด้อ
โอ้มาขายคนเนี้ยไปหาร้อยเอารถไถนา
กินหอดแฟนเพลงมา
เอาคันดีๆมาแล้วมาขาย
ครับผมครับอะไรวะ
ถ่ายรูปให้แล้วเนี่ย
พ่อที่ถ่ายรูปผมให้ผมถ่ายรูปพอ
พ่อถ่ายรูป
เฮ้ยพ่ออยากถ่ายรูปฮะคนลำเดือน
โอ้ยจังสิ
ถือไป
พ่อพ่อมายืนเคียงเล่าหนูสิถ่ายให้ไปสันสันถ้าถ่ายรูปให้อีพอแล้วเนี่ยแล้วจะถ่ายกันให้บุญ
สั่งมาถ่ายรูปไปแล้วเนี่ยพอแล้วอยากถ่ายรูป
มานี่มานี่
ขอโทษด้วย
นั่นนั่นนั่นเอาโทรศัพท์แล้วไทย
พอสอทอเสืองเลยก็บอก
ยังไม่เสร็จ
พอสอทอเลียม
มึงคือมึงครับ
กดเลยนะกดเลยนะ
เจ้าจะเลี้ยงมึง
สามสองหนึ่ง
ยิ้มยิ้มยิ้มพ่อเอาเพชรออกได้ค่ะ
เยอะไกลกันยังไงปลอดภัยนะก่อนนะได้ยังเข็มแล้วได้สองเข็มแล้วอ่ะสามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอฟ ซี ค่ะอันนี้ เอฟ ซี คุณพี่ไพบูลย์เสียงทอง คุณพ่อสอทอ
โอ้เห็นตลอด
เบิ่งประจำประสันเพิ่นว่า
ไม่ว่าวันว่า
จานไปยักษ์
พ่อเห็นตัวจริงว่า
นี่อะไรวะเห็นตัวจริงเห็นตัวจริงคือตัวจริงบางครั้งเลยดิ
จริงก็รอไม่หลอกรอไม่อ่านี่จะได้รอไป
โอเคครับ
หลอกก็ได้โทษเลยป่ะหลอกก็ได้โทษทัดพี่น้อง
แมนอยู่
พ่อเราสายตาจังไหนมาดีกัน
สายตาดีค่ะ คุณพ่อสอทอ
เจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าแล้ว
เป็นได้จักปีแล้วพ่อ
ก็เป็นได้สิบสองปีทำให้แปดปีแล้วปีที่
ลำดวนดาวดวงไม้ได้เนี่ย
สิบสองปีจ้ะ
ครับก่อนในทีวีเห็นบ่
น้ำทีวี
ขอบคุณค่ะ
น้ำก่อนโทษทัด
เสียงี้เลย
แต่งจนได้ถูลำที่นี่แหละ
เสียงี้เลยเสียงี้เสียงี้
เป็นสอทอได้
ครับครับเราเจอกัน
เป็นสอทอได้จักปีแล้วก็สิบสอง
เป็นได้แปดปีวันนี้มันสมัครต่ออีกสี่ปีบัดที่จะเป็นสิบสองปี
พอสอทอเรียน
บ้าน
อย่าลืมมาให้น้องๆหมอลำหลายๆด้วยพอเด้อ
แสดงว่าอีพอเรามีความดีเราเลยได้เป็นหลายปี
เออความดีหลายพวกนะพอเล่นติบก่อน
สมนี้ตามออกมันนี้เราให้บุญเขาเหนียวพอเห็นตัวจริงกับลีวันเลยเยอะมัน
เดี๋ยวขึ้นห้านเดี๋ยวเรากระติบเองล่ะ
ครับอย่าลืมนะพอเลยนะเจอกันนะ
บ่ค่อยงกเลยค่ะ หมอลำไพบุญ
นี่นี่นี่ไอ้
เบิ่งหมอแคนเบิ่งหมอแคน
ว่าแม่น
หมอแคนสุก
โอ้ยเอาตามที่เห็นนี่แต่ใส่ ใส่เป็นตาใส่เป็นตานะ
คณะล้อค่ะ คณะล้อขึ้นหัน
เนี่ยมันรวยบนเลยตางี้เนาะ
ครับขอบคุณครับผมโอเคครับผม
เอฟ ซี ทั้งนั้น
ครับ ปิดคลิปนี้โดยคุณลำดวนและกับลูกสาวครับผม ครับบอกพี่น้องฝากติดตามแน่
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลำดวนดาวดวงใหม่ด้วยนะคะ
ใส่มือหน่อย
เจ้าเจ้าของช่องน้ำแน่นี่ช่องนี้ช่องนี้
พี่ไพบูลย์เสียงทองไพบูลย์เดอะซีรีส์เตะ
อาทิตย์ร้อยเนี่ยอาทิตย์ร้อยตึ๊ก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  เอาเอามึงเยี่ยม
เอาลูกสาวเราลูกสาวเราฝากติดตามช่องคุณพ่อไพบูลย์
ฝากติดตามช่องของคุณพ่อไพบูลย์ด้วยนะคะติดตาม subscribe นะคะ
ของแม่น้ำลูก
เอ้ยจังสีเลยเอาของแม่น้ำเลย
ของคุณแม่ลำดวนด้วยค่ะลำดวนดาวดวงใหม่ค่ะ
ครับ ขอบคุณทั้งสองสาวครับ
รอวะ มึงไปข้างทุ่มเดี๋ยวมึง